รัตนาและกราบเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ
ในขั้นตอนต่อไป นะครับก่อนที่จะได้กล่าวอำลาพระ
ดูครับ แม่ขัน
รัตนตรัย
มาเจอน้องบ่อบุญหนีไม่ออกเลย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่บริเวณหน้าช้างได้ขยับนิดนึงให้ขบวนช้างตั้งขบวนด้านใน
โอ้โห
สนามนะครับหันหน้าสู่
ดูความ รัก
สระน้ำตำบลบ้านก่อและนางรำ
ของแม่ขันมีต่อเด็ก
ที่จะร่วมขบวนรำเป็นนางรำตำบลบ้านยาง
เจอเชือกไหนก็ รักทุกเชือกเลยแม่ขัน
ชุดที่หนึ่งนะครับของชาวตำบลบ้านยาง
ตอน
ได้ตั้งขบวนถนน
ลงมาจาก ตอนที่เรามาจาก
ข้างสระน้ำเพื่อประกอบพิธี
บ้านเนาะมาถึง เห็นเด่นชัย วิ่งตามเด่นชัยเลย ติดเด่นชัยมาก มาเห็นบ่อบุญก็เอาอีกละ
ตามพระรัตนตรัยพร้อมกัน
รักบ่อบุญอีกละนี่แม่มูลกำลังมานะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
แม่มูลกำลังมา
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
ตอนนี้ทีมงานน้องๆช้างของเรา
อะภิวาเท
ก็เริ่มนะครับ จะขึ้นโดยสารแล้วนะครับ
สวากขาโต
โดยสาร
ภะคะวะตาธัมโม
โอ
ธัมมังนะมัสสา
้ยสวยงามมากครับ แย่ง สาวสวยชุดนี้นี่
มิ อุ
อลังการงานสร้างมากๆครับผม
โต ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
เป็นหน้าที่ไปแล้ว
สังฆังนา
นี่ช้างพลาย นี่พลายหนึ่งครับ
มิ
ก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับ
เชือกสุดท้ายนี่ดวงดาวนะ
ท่านที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็พระเวสสันดรนางมัทรีพระเจ้าสันสนชัยแล้วก็พระนางผุสดีจะขึ้นช้างหลังจากที่ขบวนช้างได้แห่รอบสระแล้วหนึ่งรอบ ภาพและชาวงานก็ขอเรียน
ตอนนี้ก็น้องช้างของเราก็เริ่มออกมาด้านนอกนะครับ
ครับ
เพื่อจะเตรียมตัวรับโดยสารเนาะ
สำหรับขบวน
นี่
แห่รอบสระนะครับ
เด็กๆนะครับเด็กๆกระเปาะกระแตะ
ขบวน ของนางรำตำบลบ้านยางครับ
มีอยู่4เชือกนะฮะ ก็งามโชค แล้วก็อุ๋งอิงบ่อบุญแล้วก็
ผู้ถือพานจำนวน6 ท่านนะครับชาย 3หญิง
ขุนทอง นะครับ แต่ขุนทองอยู่กับพี่ชายเนาะ
3 ไม่ทราบว่าจะไว้ประมาณไหน
ไม่ได้ออกมาที่นี่นะครับ
บ้านยางนะครับแล้วก็กองยาวคณะก้องฟ้า
นี่สาวคนงามเวอร์วังอลังการมาก
ก้องฟ้านะครับเรียนเชิญด้านหน้านะครับเรียนเชิญด้านที่ศาลเลยนะครับ
โอ้ยมาหาพี่เด่นอีกแล้ว นั่น
ประกาศถึงบุคคลผู้ที่จะขามเสลี่ยงนะครับได้เตรียมตัวพร้อมที่เสลี่ยง
เรียบร้อยเจอพี่เด่นนะหนีไม่ออกอีกนะ นี่
ในปีนี้นะครับก็จะได้กราบรัตนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
โอ้โห
พระศรีพระดิธาดา รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ได้เป็นผู้ขึ้นเสลี่ยงพร้อมกับ
สวยงามจริงๆครับผม
พระอุปคุตนะครับ ท่านใดที่จะหา ส่วนนางรำตำบลอื่นๆนะครับเดี๋ยวรอ
มันจะย้อนแสงมันจะมืดนิดหนึ่งนะครับแม่ๆทุกท่าน
อีกรอบหนึ่งนะครับ
นี่ครับมาดู
จะเป็นคนละขบวน
ด้านหน้าแล้วก็ดูด้านหลังกันบ้าง ดูครับด้านหลังนี่
ผู้หารเสบียงนะครับ
โอ้โห
เรียน วิชาทหารนะครับรดจากโรงเรียนพานทองพิทยาคมนะครับเชิญประจำจุดที่
นี่ครับ ตูด แต่ละคน โบวี่แม่มูล นี่ตูดแม่ขันครับยืนใกล้แม่มูลนี่ตูดแม่ขัน พี่เด่น บุญเพิ่มนุ่มนิ่ม
ชุดแรกก็จะเป็นนักเรียนรดจากโรงเรียนพานทองพิทยาคมแล้วก็จะ
ใครแล้วนี่ ปุ้มปุ้ย น้องส้ม พี่ดาวโอ้พี่ดาวบึกมาก
ผู้หารเสบียงจะเป็นตลบ
ภูผาสูงมากครับ สูงกว่าพี่ดาวแล้วภูผา
ตำบลบ้านยาง กองยาวเรียนเชิญเลยครับกองยาวกองฟ้าครับ
ดวงดาวครับนี่ นุ่มนิ่มดวงดาว พายหนึ่ง นี่พายหนึ่งตูดพายหนึ่งแล้วก็ดวงดาว นะครับ
สำหรับป้าย
นู่นก็จะเป็นเด็กๆนี่ครับบริเวณรอบๆงานนะครับนี่บริเวณรอบๆงานบุญ
นางป้ายเอาไปเลยครับอยู่หน้าสุดแล้วครับป้าย หนึ่งเป็นป้ายครับ สอง
มหาชาตินะครับบุญมหาชาติ ของชาวอำเภอลำปลายมาศนะครับ
นางรำจากตำบลบ้านยาง นะครับ
ตำบลบ้านยางนะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
สามกลองยาวคณะก้องฟ้าลำเพลินครับ ตอนนี้ที่จะ แห่รอบนะครับ
นู่นครับเด็กๆ ดูโฉมหน้าด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ดวงดาว
เรียนเชิญนางป้ายครับนางป้ายประจำป้ายป้ายแล้วเดินด้านหน้า วันนี้ได้รับเกียรติจาก ท่านนายกกิ่งกาชาดลำปลายมาศครับท่านปิยาพรพิมพ์อุบลกลองยาวก้องฟ้าลำเพลินครับ ขบวนที่สี่
โอ
ป้ายอัญเชิญพระอุปคุต
้ยเอาอีกแล้ว มาทำให้รักแล้วก็จะจากไปแล้วนี่
ขบวนที่ห้าขบวนแห่พระอุปคุตเอาละจะเพิ่ม
พายเด่นพี่เด่นเอ้ยอย่าทำให้แม่ขันรักสิ
ประชากรจากแขกกะเหรี่ยง นะครับ
ทำให้รักแล้วก็จะจากเราไปนี่
ขบวนที่หก
เจอไม่ได้นะครับแม่ขันชอบ
ยังไม่เคลื่อนนะครับขบวนที่หก
รักพายเด่นเลยเจอครั้งแรกก็รักเลยอ่ะ
ขบวนของ รถแห่นะครับจะประกอบขบวนทีหลัง
ป้ายเข้าประจำทางเลยครับป้าย
ซึ่ง
หันหน้าไปคน
ห้าขบวนนี้จะออกเดินทางก่อนนะครับส่วนขบวนที่6จะประกอบพิธีทีหลังนะครับ6 7 8 9 10
นางรำตำบลบ้านยางพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงหน่อยเร็ว
ครับบริเวณรอบๆงานคนเยอะนะครับคนเยอะ
จากเครื่องแห่อุปคุตนะครับก็จะเป็นขบวนช้างสุดท้ายนะครับในส่วนกองยาวพร้อมหรือยังกองยาวกองฟ้า
คนเยอะ นะฮะคนเยอะมากๆเลย นี่ครับเจ้าขุนอยู่ฝั่งนี้ครับนี่สองขุนอยู่ฝั่งนี้ นะครับ สองขุน
พร้อมแล้วก็จวดโลดไปขบวนนำหน้านะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อยู่ในร่มอยู่นะครับยังไม่ได้เข้ามา นี่ พี่ขุนเงินแล้วก็น้องขุนทองนะครับ อยู่ฝั่งนี้
เรียนเชิญท่านอาจารย์ได้เชิญ นิมนต์พระขึ้นช้างรอได้เลยครับ
ครับสาธุสาธุ
ช้างเชือกที่หนึ่งนะครับเป็นช้างพลาย ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอลำปลายมาศครับช้างพลายหนึ่ง
เอาแล้วเอาแล้ว
พลายภูผาเป็น
เด็กๆเด็กๆเอาแล้วครับได้ยินเสียงดนตรีเด็กๆเอาแล้วได้ยินเสียงกลองยาวเด็กๆเริ่มเอาละ แม่งองแงงเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
พลายภูผาเชิญก่อนนะครับเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปิยธรรมทัศน์เจ้าคณะอำเภอลำปลายมาศครับ พระครูโสภณพุทธกิจครับสองรูปนะครับ
นี่งามโชคนะครับ บ่อบุญครับบ่อบุญ
ไปบันทึกภาพตอนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อขึ้นช้างด้วยนะครับ
บ่อบุญเอ้ยบ่อบุญ เดินอย่างเดียวครับบ่อบุญเดินอย่างเดียว <laughs> องค์หญิงครับน่ารักมากชุดสวยมากครับ
พลายเด่นชัยครับเชือกที่สอง
ชุดนางฟ้าราตรี นี่น้ององค์หญิงสวยงามมากครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู วรธรรมรักษานิมนต์
โอ้ย โอ้ยบ่อบุญลูกสาวสาวบ่อบุญ
โชว์เข้านะครับ เด็กพระคุณหลวงพ่อพระครู
ความน่ารักของน้องๆช้างนะครับนี่
กะเหรี่ยงทอง
รอคิวกันนะครับรอคิว ตอนนี้กำลัง รับผู้โดยสารนะครับกำลังรับผู้โดยสาร ก็แม่ขันยังไม่ได้ขึ้นเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะได้ ตั้งขบวนเริ่มออกขบวนกันนะครับผม แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจ ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เริ่ม
แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยด้วยละกันนะครับ
ลูกต่อไปนะครับพระเวสสันดรและพระนางมัทรีครับเรื่อง
สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาแม่ๆไปก่อนเด้
ที่สี่
อ
พังพี่ดาวครับช้างงามครับพลายหนึ่งเชือกที่สองพลายภูผาเชือกที่สามพลายเด่นชัยเชือกที่
จ้าน้อย ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
ดาวครับ
จ้าจ๋าก่อนแม่ขันบ๊ายบายยกมือขึ้นบ๊ายบายหน่อยเร็วเย้ สวัสดีครับ
ตัวผู้ที่ไม่มีงาเชือก